สำหรับไผที่มักหรือว่าชื่นชอบการกินอันผักดองเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาดามมีสูตรอันผักหอมบั่วดองเนาะจ้ะพี่น้อง ดองง่ายๆ ไว้กินในครัวในบ้านของเฮาเนาะจ้ะ ผู้ใดก็สามารถเฮ็ดได้ เพื่อเป็นการอันบ่เสียเวลาเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาไปเบิ่งขั้นตอนวิธีการทำง่ายๆ ตามไปเบิ่งกันเลยจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามอีสานพาแซ่บ Channel เนาะจ้ะ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะพี่น้อง มาดามก็สิมาชวนพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดส้มผักเนาะจ้ะพี่น้อง สิมาดองผักหอมบั่วเนาะจ้ะพี่น้อง ไว้กินเองง่ายๆ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สิ่งที่เฮาต้องเตรียมก็มีหยังติ มื้อนี้มาดามสิใส่ต้นหอมบั่วเนาะจ้ะ ครึ่งกิโล แล้วก็มีเกลือครึ่งช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็มีผงชูรสนำ 1 ช้อนชา แล้วมาดามก็สิใส่ข้าวเหนียวไปนำเนาะจ้ะ แล้วก็มีกะละมังสำหรับเอาไว้คั้น แล้วก็มีดสำหรับไว้ปอกต้นหอมเฮาเนาะจ้ะ
และที่ขาดบ่ได้ก็คือกระปุกพร้อมฝาเนาะจ้ะ
จ้ะ เฮาไปลงมือทำกันเลยจ้ะ บัดทีนี้
อันดับแรกเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็สิใช้มีดของเฮาเนาะจ้ะ ปาดตรงฮากของต้นหอมออกเนาะจ้ะ แล้วก็ส่วนใบมันเนาะจ้ะ ที่เปื่อยที่บ่งาม เฮาก็ดึงออก ลอกออกเนาะจ้ะ
ที่ตอนนี้เฮาได้ซ่อมผักหอมบั่วของเฮาเสร็จแล้วเนาะจ้ะ อันนี้เฮาก็สามารถเอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยเนาะจ้ะ ใส่ปุ๋ยต้นไม้ได้ หรือว่าสิเอาไปให้ผู้ใดเลี้ยงไก่เลี้ยงกาก็ให้มันกินได้เนาะจ้ะ อย่าไปถิ่มเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นประโยชน์ เอา บัดนี้เฮาก็สิไปสู่ขั้นตอนการล้างก่อนเนาะจ้ะ ต่อมาเฮาก็มาล้างต้นหอมของเฮาเนาะจ้ะ ประมาณสองน้ำ เรียงใส่ตะแกรงแบบนี้ให้มันสะเด็ดน้ำนะจ๊ะ ถ้าเฮาเห็นใบเปื่อยๆ เน่าๆ ก็สามารถเด็ดออกได้นะจ๊ะ เลือกออก เดี๋ยวมาดามขอตัวไปล้างต้นหอมให้เสร็จก่อนนะจ๊ะ แล้วเฮาจั่งมาเบิ่งกันนะจ๊ะ เฮาล้างต้นหอมเสร็จแล้วเนาะจ๊ะ มาทีนี้เฮาก็นำต้นหอมของเฮาใส่ในกะละมังเนาะ แล้วเฮาก็ใส่เกลือลงไปนะจ๊ะ สูตรนี้รับรองว่าบ่ขมนะจ๊ะพี่น้อง ผู้ลางคนเคยเฮ็ดแล้วมันขมนะจ๊ะ เนี่ย ใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ หรือประมาณเฮาคิดว่าทั่วนะจ๊ะ หลังจากนั้นเฮาก็คั้น คันเกลือมันยังบ่ทั่ว เฮาก็สามารถเติมเกลือตามลงไปได้ทีหลังนะจ๊ะ เฮาสิคั้นไปเรื่อยๆ นะจ๊ะพี่น้อง จนกว่าน้ำสีเขียวๆ ของผักหอมสิออกมานะจ๊ะ เฮาคั้นมาได้สักพักก็สิเห็นว่าน้ำของผักหอมมันได้ออกแล้วนะจ๊ะ แบบนี้ เห็นบ่ นี่แหละจ้ะพี่น้อง คืออันน้ำที่เฮ็ดให้ส้มผักของเฮาขมนะจ๊ะ เฮาก็สิเทถิ่มนะจ๊ะ จากที่เฮาเทน้ำของไอ้ต้นหอมทิ้งเสร็จแล้วนะจ๊ะ เฮาก็สินำน้ำเปล่านะจ๊ะ เทลงไปในกะละมังนี่ เพื่อล้างนะจ๊ะ ล้างอีกรอบ ล้างเอาความเค็มออกนะจ๊ะ ล้างแล้วเฮาก็หาตะแกรงแบบนี้นะจ๊ะ ผึ่งไว้บัดนี้ ผึ่งไว้ให้พอสะเด็ดน้ำนะจ๊ะ หรือไผมีแดดก็สามารถนำไปตากแดดได้ บ่ถึงกับว่าตากให้แห้งนะจ๊ะ ตากแค่พอมันสะเด็ดน้ำหรือว่าหมาดๆนะจ๊ะ หลังจากนั้นเฮาก็นำไปตากแดด พอให้หมาดๆหรือว่าน้ำสะเด็ดนะจ๊ะ ที่เฮารอให้ผักหอมของเฮาสะเด็ดน้ำนะจ๊ะ เฮาก็สิมาต้มน้ำไว้นะจ๊ะ ปริมาณก็เอาพอประมาณที่สิท่วมต้นหอมของเฮานะจ๊ะ
หลังจากนั้นก็นำหม้อมาตั้งไฟโดยใช้ไฟสูงต้มไปเรื่อยๆจนน้ำเดือดแล้วเฮาก็ปิดแก๊สแล้วก็รอให้น้ำอุ่นก็เป็นใช้ได้นะ
หอมบั่วของเฮาก็ได้แห้งแล้วก็สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะ บัดทีนี้เฮาก็สินำลงมาใส่กะละมังของเรา ก็สิเติมเกลือลงไปประมาณ 1 ช้อนชานะจ๊ะ หรือถ้าเฮามักความเค็มส่ำใดเฮาก็สามารถเติมได้ทีหลังเนาะจ้ะ
เพิ่มความนัวให้กับผักดองของเฮาโดยการเติมผงชูรสลงไป 1 ช้อนชานะจ๊ะ
หรือถ้าไผบ่อยากใส่ก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวนะจ๊ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิคั้นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะจ๊ะ เฮาบ่ต้องคั้นแฮงนะจ๊ะ ขยำขยำเบาๆเอา ถ้าข้าวเหนียวมันติดกัน เฮาก็เอามือของเฮาบี้ๆให้มันแตกออกนะจ๊ะ คั้นไปจนกว่าว่าข้าวมันสิทั่วนะจ๊ะ นี่ก็น่าสิทั่วแล้ว บัดนี้เฮาก็ซิมเบิ่งรสชาติเนาะ เฮาบ่เอาเค็มหลายนะจ๊ะ ถ้าผู้ใดมักเค็มก็สามารถเติมเกลือลงทีหลังได้นะจ๊ะ อย่าไปใส่เกลือหลายเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเค็มแล้วมันสิกินบ่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิออกรสส้มตัดกันอีก เอ้า ก็น่าสิพอดีแล้วนะจ๊ะ บัดทีนี้ คั้นเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่กระปุกเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็ปิดฝาเนาะจ้ะ พักทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที เพื่อรอให้น้ำที่เฮาต้มไว้อุ่นเนาะจ้ะ น้ำของเฮาก็ได้อุ่นแล้วเนาะจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิเทลงไปในกระปุกเลย สำหรับไผที่บ่มักให้เปรี้ยวหลายก็คือว่าทิ้งไว้ประมาณ 1 คืนเนาะจ้ะ ก็สามารถกินได้ หรือถ้าไผเฮ็ดตอนเช้าก็สามารถกินตอนแลงได้เลย แต่ว่าถ้าไผมักแบบเปรี้ยวๆก็คือ 2 คืนเนาะจ้ะ แล้วเฮาก็แช่ไว้ในตู้เย็นได้นะจ๊ะพี่น้อง เพื่อว่าบ่ให้มันเปรี้ยวหลายนะจ๊ะ เอา เดี๋ยวเฮาก็ปิดฝา ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับส้มผักนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็เป็นวิธีการถนอมอาหารไว้กินง่ายๆในครัวเรือนของเฮาในยุคโควิดแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง มาดามหวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีจ้า